สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเซนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูผิดช่องหรือเปล่า เนื่องจากวันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่ Speed Master Channel <laughs> เซนนะคะได้ยึดช่องจากพี่เขื่อนเจ้าชายแห่งรถมือสองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะเซนต้องขอบอกเล่าคร่าวๆกันก่อนนะคะว่าทำไมวันนี้นะคะเซนถึงมาพบกับทุกคนที่ Speed Master Channel ก็เนื่องจากว่า Speed Master Channel ของเรานะคะ อยากจะนำเสนอคอนเทนต์ใหม่ๆ สนุกๆ แล้วก็ อยู่กับคนสวยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พาพวกเราทุกคนนะคะ ได้ดูรถสวยๆ จากเต็นท์ของเราด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะก็สามารถที่จะส่งความคิดเห็นนะคะ หรือว่าไอเดียใหม่ๆนะคะเข้ามาทางช่อง Facebook Speed Master Trading ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะจับประเด็นต่างๆนะคะ ความคิดเห็นที่เพื่อนๆส่งเข้ามานี่แหละ ไปเป็นไอเดียในการทำคอนเทนต์สนุกๆนะคะ จะได้ไม่น่าเบื่อไงล่ะคะ <laughs> ชอบน้องอ่ะ น้องน่ารักมาก เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆ น่ารัก แล้วก็ดูแลง่ายอย่างเซนเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเซนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมรถของเราด้วยว่าวันนี้เรามีรถคันไหนสวยๆบ้างอยากจะมาอวดนะคะ <laughs> จากเต็นท์ของเรา Ferrari แค่นี้ก็เร้าใจแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น Ferrari สีขาวนะคะ เอฟ สี่สามศูนย์ สวยโฉบเฉี่ยวมากๆ พาน้องไปทำ challenge อะไรดี คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเซนจะมาขับ Ferrari ให้ดูในเทปหน้าติดตามกันนะคะ ไปดูคันต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากให้เซนพาน้องไปทำ challenge อะไร คอมเมนต์กันมาได้เลย โอเคนะ มาถึงคันต่อไปค่ะ คันไหนดี คันไหนดี ไปดูคันนี้กันดีกว่าไหม อ่ะน้องมินิคูเปอร์เนี่ยน้องมินิคูเปอร์นี่คือคือพูดไปแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาพูดใหม่ มาถึงคันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเหมือนดิฉันจะเดินเข้าหาแต่รถซุปเปอร์คาร์เพราะดิฉันรู้สึกว่ามันเหมาะกับฉันนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคนค่ะ Porsche Porsche นะคะบ้านเราเรียก Porsche ถ้าเป็นภาษาฝรั่งบางประเทศเขาก็จะเรียกสั้นๆว่า Porsche แต่ถ้ามาจากต้นกำเนิดของเขาเลยนะคะประเทศเยอรมนีเขาออกเสียงว่า Porsche Porsche ดูปากนัชชานะคะ Porsche อย่าเกลียดฉันนะ อันนี้ก็จะเป็น Carrera นะคะ Carrera เบาะสีแดงสวยเลิศมาก รถในฝันของเซนเองนะคะ <laughs> ใครกันนะจะซื้อให้ ไปคันไหนต่อดีคะทุกคนรถเยอะมากวันนี้เซนจะอวดคันไหนมาถึงคันนี้นะคะทุกคนเซนจะเป็นคนที่ชอบรถที่แบบสีแบบพื้นๆนะคะนี่ก็จะเป็นสีขาวมุก Infiniti ของเราสวยหรูและดูแพงมากๆนะคะสวยหรูและดูแพงแล้วก็เหมาะกับคุณผู้หญิง ผู้หญิงที่สวยสง่าเหมือนเซนนี่แหละ <laughs> Infiniti สวยมากนะคะทุกคนค่ะ จี สามเจ็ดห้า รุ่นนี้นะคะ แล้วรุ่นนี้ค่ะทุกคนมาถึงน้อง Porsche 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 Boxster นะคะ
Together we can. I give you all my time.
เอาละค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นรถทั้งหมดที่เราได้จัดเตรียมไว้ที่ Speed Master นะคะและใน อี พี หน้าค่ะเซนจะพาน้องคันไหนออกไปทำ Challenge สนุกสนุกนะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง YouTube Speed Master Channel ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมในตอนต่อไปด้วยนะคะแล้วพบกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าค่ะ